น้ำใส เขื่อนภูหลวงอ่างภูหลวงนะครับ เราจะมองเห็นพื้นดินนี่ มองเห็นพื้นดินข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ สนามหญ้ากว้างนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ที่สนามบินจังหวัดเลยนะครับ จะบินเดินทางไปที่เขื่อนภูหลวงนะครับ สำหรับวันนี้จะไป landing ที่เขื่อนภูหลวงแล้วก็บินกลับ ชมบรรยากาศเขื่อนหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ ทำการ start engine กันนะครับ สตาร์ทยาก เครื่องเก่าแล้วสตาร์ทยาก เลย Tower Cessna one five two Hotel Sierra Tango November Alpha อ่า ready for taxi ครับ
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha taxi to and hold short of runway one niner via taxiway. Contact tower on one one eight decimal three five when ready.
Roger ครับ taxi short runway one niner ครับอ่า taxi อ่า contact อ่า via taxiway ครับ contact one one มาครับที่ รันเวย์สิบเก้านะครับ ของสนามบินจังหวัดเลย วันนี้ก็จะเป็นบิน ไป เขื่อนภูหลวงนะครับ อ่างภูหลวง สำหรับ flight นี้นะครับผม ระยะทางก็ประมาณสัก สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ สี่สิบ Tower Cessna one five two Hotel Sierra Tango November Alpha ready for departure
Hotel Sierra, Tango November Alpha cleared for takeoff runway one niner straight out departure approved.
Clear for take off runway one nine ครับผม ขอบคุณมากครับ เก้า โอ้เจอลมครับ เจอลมกันโชก เอียงเลย เครื่องเอียงเลยครับ เขื่อนภูหลวงนะครับ ตอนนี้ เขื่อนภูหลวงตอนนี้ผมอยู่กำลังไปที่อำเภอวังสะพุงอยู่นะครับ เดินทางไปวังสะพุงก่อน ด้านหน้าก็จะเป็น ปากปวนนะครับโซนนี้จะเป็นโซนบ้านปากปวนโซนด้านนี้นะครับ โซนบ้านปากปวน ปวนเป็นป่านะครับป่ารุกขชาติปากปวนโซนด้านนี้ คือโซนเข้าปากปวนนะตอนนี้นะครับ ป่ารุกขชาตินะครับป่ารุกขชาติของปากปวนก็อยู่บริเวณนั้นนะครับ บริเวณโซนนั้นนะครับจะเป็นจะเป็นที่นาโซนด้านนั้น ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้จะถึงวังสะพุงแล้วครับ เข้าโซนวังสะพุงแล้วตอนนี้นะครับ โซนหน้าเราก็จะมองเห็นภูหอฟูจิเมืองไทยนะครับ โซนด้านหน้าเรา แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเข้าสู่โซนของ อำเภอทรายขาวแล้วครับ เข้าไปโซนของทรายขาว เราจะมุ่งหน้าไปที่อ่างน้ำเลยนะครับไปที่อ่างน้ำเลยนะครับอาจจะไป landing ที่อ่างนะครับสำหรับไปฟูจิเมืองไทยนะครับด้านหน้า ฟูจิเมืองไทยด้านขวามือก็จะเป็นอ่างนะครับเป็นอ่างเหมือนกันนะครับด้านขวามือ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแถวโซนบ้านทรายขาวนะครับ บ้านพลทองนาอีล่องนู่นนะครับโซนด้านนี้แหละนาบัวนะครับ โซนนาบัวต่อไปเราก็จะเข้าสู่ ภูหลวงฟูจิเมืองไทย ด้านขวามือของเรา บินไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไปทำการ landing ที่อ่างน้ำเลยนะครับ ไปทำการ landing ที่นั่นนะครับ สำหรับ flight นี้ ชมบรรยากาศ ของอ่างก่อนนะครับอ่างแม่น้ำเลยอ่างนี้ก็จะทำหน้าที่กั้นแม่น้ำเลยนะครับที่ไหลลงมาจากภูหลวงจากโซนด้านภูหลวงเลยวังไสนู่นนะครับ ทางภูหลวงเพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าถ้ากรณีน้ำหลากน้ำฝนมาทุกปีน้ำก็จะท่วม ถ้าเรามีอ่างตัวนี้กั้นไว้ก็น้ำก็จะไม่ท่วม ครับก็ไม่สามารถจะ landing ได้นะครับพื้นที่ไม่พอ ที่ไม่พอ พื้นที่ไม่พอ โอ้ นี่เป็นเขื่อนภูหลวงนะครับเป็นอ่างภูหลวงนะครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยอ่าง เป็นน้ำใสเลย เขื่อนภูหลวงอ่างภูหลวงนะครับ เราจะมองเห็นพื้นดินเลย มองเห็นพื้นดินข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นภูหอนะครับ ภูหอ แล้วก็บินอยู่เหนืออ่างเขื่อนภูหลวงนะครับ ตอนนี้เนตบินอยู่เหนือป่านะครับ ผมจะ landing ตรงทุ่งหญ้าด้านหน้านะครับ น่าจะ landing ได้อยู่ ทุ่งหญ้าด้านหน้า โอ้ น้ำใสมากเลยครับน้ำใสมากเลย สนามหญ้ากว้างนะครับ สุดยอดมากเลย สำหรับไฟนี่นะครับเสี่ยงเสี่ยงตายมากเลย เดี๋ยวทำการ shutdown ก่อน พักเครื่องก่อนนะครับทำภารกิจก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราบินกลับ ยอดนะครับ จอดอยู่กลางป่าเลย งานนี้นะครับแต่ว่าน่าจะ take off ได้อยู่ครับเพราะว่าชุดล้อมผมสูงอยู่ เนื่องจากที่เรา การ start engine ครับ เราจะทำการ take off นะครับ ทำการ take off เครื่องแล้ว ลุยไปตามป่าหญ้านี่แหละครับสูงเพียงเข่านี่แหละ ไปเลยครับ ลงเนินครับ โอ้เสี่ยงมากเลย สตอหน่อยหนึ่งครับ เกือบเมื่อกี้เกือบ ผมไปยกหัวมากเกินไป จะบินกลับสนามบินนะครับ บินกลับสนามบินแล้ว ใช่เราก็นึกว่ามันราบเรียบ พอลงไปที่ไหนได้เป็นเนินสูงมากเลย พอเราก็จะบินกลับสนามบิน บินกลับสนามบินเมืองเลยนะครับ เอ ศูนย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไว้ค่อยเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ บินชม อ่างภูหลวงสำหรับไฟนี้ไม่มีอะไรทำนะครับ เราบินเล่นๆไปนะครับ